น้องเขาทำอะไรครับ โอ้โห สู้กันเหรอ
สู้กัน
แล้วน้องเขาเป็นตัวอะไรเนี่ย น้องเขาเป็นตัวอะไร น้องเขาเป็นตัวอะไร <laughs> มีเขา
มีเขา
อ๋อ มีเขา สู้กันเหรอ
สู้กัน
สู้กันกับอะไร
มาเหอะ
สู้กันกับอะไรนะ สู้ตัวอะไรครับหนอหนออ้อโอ้โหโอ้โห ใส่
ชินะ
ใส่
อ้ำอ้ำน้ำน้ำเข้า
ใส่หัวด้วยเหรอ อืม อันนี้ท่าอะไร ท่าอะไร ท่าอะไรครับ ท่ากินอะไร เดี๋ยวหัวก็มงโต๊ะหรอก ท่ากินอะไรเนี่ย ท่ากินอะไร เดี๋ยวหัวมงโต๊ะครับ อ๋อ อุ้ย